โอเคสำหรับคลิปนี้กับซีมาวาเรื่องเจโนนึนหนงหลังจากที่เพิ่นเฮ็ดอ่าคลิปว่าอยากเจอเบโนนึงอ่ามือได้กระได้ถาเบโนนึงผอมว่าสันที่จริงแล้วคลิปตัวนี้นี่เพิเ่นเฮ็ดลงมานี่กับบริวนดอกบริซนที่ว่าอ่าเพิ่นสิวายยังนะก็เลยคลิดว่าเออฮั่นจะบุไปหนึ่งดอกแต่ว่าคลิปซองมาว่าอ่าเราเอาแมปเอาหูแมปกันแหละกับเอาผอมเจอถ้าจะพร้อมมั้ยังก็เลยจัดไปเนาะทุกคนเนาะสำหรับเกมนี้ทุกคนเราก็เลยแซดไปว่าอ่ามาหนึงน่งหนึ่งแล้วก็ลินตาเดียจบเลยนะยังแบบงัดกันอยู่ แน่นเลยสำหรับตารนี้ทุกคนโอเคเดี๋ยวไปเบิงนัสกันทุกคนเอาก่อนอื่นกบบารสวัสดีมูคูเพื่อนๆทุกคนเนาะที่ว่าเขามาขับส้มคลิปนี้แล้วกันบสวบัสดีเอฟซีทั้งเจนนึงเนี่ยที่ว่าอยากให้มาลองกับเราฮะนะเหม็นมะลายแห่ทุกคนเอาทุกคนไปที่เขามาแล้วทุกคนกอย่าลืมเขาไปกดติดตามสองยูทูบอ่าทีน่าโปรไฟล์สองทิกตอกเลยหรือว่าเขาไปขับส้มคลิปเต็มค,คลิปนี้ในสองยูทูบเนาะทุกคนเนะเาะอ่าลินแบบบมีอ่าตัดสอด ที่ว่าขาหรือว ok ่าใต้ทิมแน่นอนทุกคนลิ้นจบไปเลยแน่นอนทุกคนสลักเก็บนี้ทุกคนอ่ะชนนแล้วกาอย่าลืมเข้าไปบงคลิปเตียมยู่ในซองยูทูบนะทุกคนเนาะลิปมันทุกคนโอเคเดี๋ยวมาจัดกันเลยทุกคนกับเจนัหนึ่งจังวานี่ทุกคนที่จริงกาแต่แซดกับเราก็คือจีเ็นนั่นแหละทุกคนบอกว่าลิ้นเกมเดียวจบนะทุกคนเนาะอ่ามียังกะงัดกันในเกมนี้เลยเพราะว่าอ่าตามแต่ไปบงคลิปเราอยู่ในหันกาคือบองเห็นใครที่ว่าอัลชนะเราจะคนอยู่ในอน the ่าสองเหล่าแต่ว่าสำหรับส่วนตัวเบนแล่อวนวนี่ บบคอยอันนั้นนะทุกคนเนาะบบคอยได้มาลีน,นึงๆบอกเลยว่าเอ็มเบมนี่กับโบฮู้ทุกคนนี่ก็คือเอ็มเบมคองเจนนัวึงเนาะเพราะว่าเรากับลินสนะมมาลายคนแหละสำหรับเฮากับโมฮูเราเอ็มเบมเรื่องเอ็มเบมเพราะว่าได้อัปเดตมาใหม่แหละกับโบอคอยเลยนินนึงๆด้วน,นะ,นะนเดี๋ยวมัวเลยเอาตัดมาจะว่านี่เขากับข้อฟ้ามันยาวเลยแหละสวงตนเกมนะเดี๋ยวกันเนาะอ่าเขาก็ได้เอาแก่แขนมาแล้วเอาตามหลามาทุกคนอ่าถือว่าเรากับสิทธิฟ้าไม่ไใช่แหละ พะว่าลินเทลล่าตาอยู่ในอ่าสองเขาเลาแล้วก็เอาแต่ฟ้าม,มาฮะนะจัดแต่ฟ้าม,มาราคาได้ทุกตัวแกแขนสูเราบดไอจักตัวเลยนั้นแล้วเ้าก็เลยจับแกแขนมา,าเนาะทุกคนเนา้นเก็บสแต็กทุกคนอ่าบดไอเน้นฟาร์มโอเคเดี๋ยวมารอจิจามบ่อนกันทุกคนส่วนที่ว่าอ่าเราจัดเฮาเนาะทุกคนเนาะเลือเฮา,าสิจัดเราแหละอ่าใจะเย็นก่อนจังหวะนี้ทุกคนเลเวลซีฟเนาะทุกคนเนาะสังเกตบังสแต็กเขาแม่งโคตรลายทุกคนคืนไป สเต็ก like. สามลอยกว่าๆนะทุกคนจังหวะนี้แล้วก็มาสุบคนสูโปกะเท่จังหวะนี้แล้วเอาโอ้โหสังเกตเบอร์ห้าถูกเราซองมาทุกคนเฮาบุรงเลื่อยทุกคนแม่งเกินนี่โอหเกินไปีทุกคนนี่จัดไปซองมาจังหวะนี้นี้ตามเพลยทุกคนเรากันนี้นะทุกคนเอาก็จัดนี้ในปอมเลยจะได้จังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยจังหวะนี้ปอมยิงนะทุกคนเนาะหลังจากนั้นเราก็กลับบ้านเชยกลับบ้านแล้วก็บินมาทุกคนโอ้แม่งเกิน อ่าช่วงกับเจ้าหูหดีแหละจังหวะนี้ทุกคนมันบอลอดแน่นอนทุกคนเลือดจ้ำเออทุ้ยอ่าเลือดจ้ำครับอันนี้เลือดมันยังน้อยเดียวเองทุกคนแต่ว่าห้าทุบแล้วมัดเดียวมันก็นครึ่งเลยนะดรอคเตอร์เออจังหวะนี้เราดักอยู่ในปลาตัวนี้เนาะทุกคนเราถูกไปบาทหนึ่งเสียคูดาเอาไปเลยเราไซส์ห้าซองบาททุกคน จงวะนี่เปิดดันตีึ้นมากเฮ้ยโบมานคือเก่าแน่นอนทุกคนมาเบิง์ผาบศากตนะครับทุกคนนี่สังเกตบไะว่าฮอถุกเราไปบาดนึงมี่ครื่งสำคัญเลยกับเราทุกฮอซองบาทเรีวกฮอสิบสี่เองเะยทุกคนเนาะอ่าจัดไปเตือซองจงวะนี่เปิดดันตีเขาไปเลยโบมานคือเก่าแน่นอนเดียบรวยมัดเดียวกับบานี้เกินไปอ่าตอนนี้สกอร์ครับอววานึงๆแล้วนะทุกคเนาะเอ้ยเกินไปเขนะแก่แคนเขารอเอ้ย เดี๋ยวรอติดตาม้ยจังหวะนี้ตัวนี้ออกมาแล้วทุกคนหมวกพิเศษทุกคนอ่เดี๋ยวจะบอกเครื่องสลับเกียดนี่บอกขีทีเครื่องเดีทุกคนสลับเครื่องกับอกเลยว่าทุกคนเห็นแน่นอนทุกคนสลับเกียดนี่จัดไปทุกคนจังหวะนี้เครื่องเราจ้ำเลยทุกคนแต่ว่าเฮาหฮาเองทุกคนเครื่องเฮาพูท่านจ้ำแต่ว่าตะกีนี่ปอมก็ยิ่งเฮาอีกเล่าบอกแต่ปอมเลยนะแบบยูไก่ปอมลังากนั้นแล้วกรแเลนกับปอมเพราะว่าเราเอาตามหลามาเพื่อว่า อาลินแบบซใต้าเลยกับเลนเขาได้ปลอมมันง่ายนะสังเกตว่าเขาบวกกันเทเลตานี่โซนลายนี่มิเตยู่ไกลๆปลอมเลยเออเพราะว่าเราตาวาสิต้าแล้วก็กดตามหลาเลยกับเลนเขาได้ปลอมมันง่ายแค่ว่านี่เขากันนี้ทุกคนเออก็คุณชู้เขาก็พลังงานก็ยังทำเพรทัานนำปันไดทุกคนแต่ว่าเครื่องเขาบพทันจำทุกคนเครื่องเขาจำนี่เราบุลอดแน่นอนอ่อจังหวะนี้กับกำลังออกมาทุกคนเกาะตัวนี้ทุกคนโอ้เกินอ่าสำหรับเครื่องกับประมาณนี้ทุกคนสำหรับลินกับตามหลาเด้อเครื่องตัวนี้ อ่าสลับเื่องตัวนี้เอาไปใส่เลยพูดไดจิวาลินเอามาฟ้ามปลาจัดเคื่องเบนตัวหนึ่งไปใส่เลยอ่าคือที่เห็นออกก็ฟืนฟูใส่ก็หนากากนะนะหนากากพิเศษหรือว่าหมวกอย่างไรตันนะฮะจัดกันไปเลยสังเกตบางวันจังหวะนี้ทุกคนโอ้โหเกินนี่หมวกเขาออกฤทธิ์เลยทุกคนจังหวะนี้ให้เราบินมาเลยนี่เรือนั้นฟืนฟูคุณแบบแมงเกินนะสุดท้ายเราก็บวกกับทุกคนโอ้น่าจะตกใจว่าตะกี้นี่เรือนคือทีเมืดแหละมาจังหวะนี้เรือเต็มพื้น บอกเลยผู้ใดเอาตามลามากที่ว่าหาวหาวนะก็คือที่เห็นนี่อ้ก็ตัวนี้ใส่นี่แล้วให้เรลหนีโหลดผู้ใดนสีนี้ก็นี้ถวานี้ตวนนี้เมื่อกลับมากขึ้นไปจะได้เลือเต็้มคือเก้าโอแม่งเกินจังหวะนี้เขาก็ไล่ปอมเลยนะทุกคนเนาะเออแล้วก็บอกออกมาแต่ว่าเครื่องกระจ้าทั้งสองพายแหละเราก็ได้คิวสองคิวเขาบอกว่าพ้อบวกเลยว่าพิมพ์ติดแล้วก็บอกออกมาจะเถื่อเลยจังหวะนี้นะทุกคนเนาะ สิได้เอามายืนวาร์ปโซ่ช่กันอีกโมมีเพลกาเล่ากับยูแต่ไกลๆหันแล้วเขาไปแล้วก็แลนเขาไปในหันก็นเลยบูจักสิวาบอกเราว,ว่าบินมาเลยอ่าเพราะว่ามันเกิดเครื่องจำยังหมดแหละที่จริงแล้วสแตก็กเขาจำแต่วิวสิบสี่ทุกคนแต่ๆๆว่าอ่าเฮาไปไหยให้ทุกคนปึงส,งวสงว่ว,าวานไนเพราะว่าตัดสอดทีมเพราะมันยาวเกินไปนะอ่ายาวย้อนยังย้อน,อน,อนแล้วบูบินไมแ่แหละเครื่องกับจำต้องซองภายเลแล้ว็บมามีแต่เคลียร์คลิปอ่าจังหวะนี้กับโบมาหลังจากนั้นเล้าก็ว่าบบไว้เจ้า มีแกแขนเอาทุกคนคิดกันได้ว่ากับคานี้ที่เรามาโบว้ยเจาบุมีแกแขนที่จริงแล้วก็ต๊ะคนมีแกแขนมาลายเลยนะไปงงคือกันนตทุกคนเนาะง,งงของเราคือกันก็น <c oughs> เลยอ่าย่หอมใจเราลีก็เรยกว่าอ่าไฟ่บห่เจาะใส่แกแขนยัยงประมาณนี้ตามแต่แซดนี่แหละทุกคนตามแต่แซดยิ่งให้ทุกคนเบิง่งเลังพิจาจรณาไปแล้วกันหลังจากนั้นรักว่าบบตองใส่แกแขนแล้วคอยสียัง ประมาณนี้เราก็เลยบูักสิว่า <c oughs> เลยบูักสิตอบเราเลยนะจังหวะนี้แบบต้องแบบอาณาบอยใส่แกแขียนอ่าก็เลยลองเบิ้งว่าบุษไส่ลองเบิ้งลงจังหวะนั้นแล้วเขานนี่มีโมฮูวัละขัดเอาอีกอย่างนี่ว่าบอยใส่แกแขียนทังก็ถูกไปสองสามบาทลจังจากนั้นแล้วกลับบานคือเก่าว่าโบฝ่าโอ้เกินเก <c oughs> ินไป <c oughs> โอ้ยเนาะที่จริงแล้วก็ยึดให้ส่องกับบอกกันแล้วว่าอ่ามีเนี้ยกับงัดมาจังหวะนี่ทุกคนละเอาแบบ คือตะกี้นี่เฮาบินไปเราเอาโบฝ่าว่าจังหวะนี้เขากำลังเอาบัฟคูดาวมาท่านมาอีกคูด้านซีกนึงอ่าจังหวะนี้ก็เล่นมาถูกกันสองสามบาททุกคนแต่ว่าคูดาวมาหนีเราโบไว้แน่นอนแต่ว่าได้เปิดกันตัวตัวแบบนี้สังเกตุว่านีเขาถูกแล้วเฉยเฉยหน่อยหนึแต่ว่าเขาเสียคูดาวไปทำอีทแล้วกาเขาสื่อเกาะนี่กับพวทันแน่ทุกคนเสียคูดาวไปอีทนะเรากำลังตีอ่าตีบัฟอยู่เออตีเปลาอยู่แล้วบินมาก็เลยเสียคูดาวไปทุกคนเออส่วนที่เขาบินไปหาเรากับเดนกับปอมเซยเอามาจังหวะนี้จัดกันน เ้มาเบิร์นกักกาจังหวะทุกคนตอนนี้เขาเล่าได้ซ้ำคนะิวคน,นะ,ะทุกคนเนาะอซาำคิวแต่ว่าเล่าบูมบวกเลยทุกคนแบบแซดแมงโกดไลทุกคนเออแมงโกดไลามาไหวใส่แก่เขียนไหวย,ยังจะดีของกระยอมเยอะกัน,กนเพราะว่าอ่าเจ้าโต๊ะคนอยู่ในถึนกระมิ้แต่ใส่แก่เขียนอย่างเดียวแล้วก็อีกอย่างค่อยได้อ่ากระเซ็ตกับเจ้าแหละตอนที่ว่าค่อยส่วนเยอะมากหนึ่ง,งอ,อยู่ในเฟซ อ่าเพราะว่าลินเกมเดียวจบมียังกัดงัดกันมาเพลยมีดียังกัจัดกันอยู่ในนี้เพราะว่ามีเกมเดียวนะคอลินถึงคอยสิเพ้คอยกับโบ้เคยที่ว่าเะยไปแก้มือเพราะว่าเคยอดีตกับไพที่เคยลินก็ขอยกันเจ้าหูดีว่าขั้นคอยเพ้ในมบมีว่าที่ว่าอ่าไปแก้มือมีแต่เพ้เลยกะแล้วไปเลยบัวตองซี่เหรียนหูเพยอุชนะเรียบร้อยอ่าจังหวะเนี้ก็เลยว่า อบอกไปว่าเจาะเอาฟ้ามากเพื่อสิกดตรอย่างไรประมาณนี้แต่ว่าันกดบไดกดเบนหนโึ่งเออมันกดกดพิดคนอลไนี่จังวะนนี้แล้วว่าหูงงงงํงำเราคือกันโอ้าวโมโหแล้วคิดแนวใดฮะนะเ <c> ก <ười> ินเกินไปเลยด้อคนเนาะมาา่านจังวะนนี้ก็มีแต่พิมพ์อย่างเดียวเล่ากับบัวเอาจักเถื่อเลยมีแต่ยูพุนอย่างเดียวอมีแต่เคียร์ขีพ,พ่อกับเคียร์ขีปจนหัวสิแตกเลยเคียร์ไปเคียร์มาอยู่ เอ้ยังวะทายเกมสูเกลี่บแได้หู้ว่าสูแกลี่แกลงแล้วเอามาเพื่อยั่งกอยากถามเหรออันดีเอามาเพื่อยังนะตามล่ะนะแต่ว่านี้จัดกับเราเราก็บ่เอาอ่อยเราไม่ได้ปลอมคือเก่าเขาเนี่ยบานคือเก่านี่ทุกคนอ้าวจังหวะนี้เป็นไอ้จีบินมาบ่คือกับบานอ้าวจังหวะนี้กับบินมาอ้าวขยืนรอเลยพร้อมเอาถือมือนะสำหรับเราอ้าวจังหวะนี้เบื้องต้นทุกคนเอ๊ยยืนมาแล้วก็บวกกล้าอีกอ้าวจังหวะนี้ออกไปใส่สองบาดไปจได้ เกือบแต๊กเออนี้คือเก่าจังวะนี่ทั้งจีนั่นก็กลับบ้านก่อนเดียวมาออกเป็นหมวกตัวนี้ก่อนทุกคนพอว่าเราอ่าออกเป็นตามหลานั่นแต่คนออกเป็นตามหลาเพราะว่าตีเลยชินี้ออกมัวตัวนี้เลยทุกคนของโบกีที่เครื่องรถสไลับเครื่องนึงนงนี่จัดกันไปเลยทุกคนมาเอาไปใส่ได้เพราะที่ว่าอาลินใส่อ่าตามหลาใส่ฟาร์มแต่ว่าอ่าคนที่ว่าฟาร์มไว้คือเบนอันหึงได้อาจจะงัาไปแต่ว่าฟ้ามเบาไว้ตื่นเข้ากดแน่นอน แล้วก็ออกรโลดก็ตัวที่ว่าฟื้นฟูนี่นี่ทุกคนตามใจทุกคนอ่าให้ทุกคนอ่านเองนะทุกคนต้องขี้เกียจสิว่าอ่านให้ทุกคนฟังนะมีิถุภาคกันไปเลยนี่แต่ว่าที่จริงแล้วก็ได้บอกเขาเล่าแหละว่าก่อนสิบวันหนึ่งๆนี่มันก็เกมเดียวเนี่ยนะเฮาวลินเกมเดียวจบอ่าแล้วแถวๆนั้นนะเจ้ามันะลายหอยบูมิทันดอกเกินหนูก็โบจักสีตอบแล้วเลยนะจังหวะนี้โบจักสีตอบเลยก็เลยว่าแมนท่าฮะมูหูจีวายังเลย กันหูว่าปันชูแข็งได้แล้วเอามาเพื่อนยังและว่วงต้นเกมแล้วคอยย่องโบดิตียังว่าเราฟาร์มแล้วกันแบบเราตีแล้วกันนี้ยังจางๆนะคอยไปใต้เราอยู่ในป่อมียังแต่ว่ามาสวงนี้บูหัวบูคิดว่าเราสิวานี่ที่จริงแล้วเขาคอยคิดลแหละคิดต้นสิบมานหนึ่งเออท่าแด็กจบกับบทสองใส่กทามันเอาเขาคิดอยู่แล้วคิดต้นที่ว่าจะมาหนึ่งแล้วจับอ่าตามหลามานะเอยคิดอยู่แล้วว่าสวงเลตินเราวตรงเบอลนั่นนี่ว่าอ่า เองนะมันสูโบ่ได้เลยก็ได้คิวแล้วก็บยูไนหันเลยได้คิวแล้วก็อยู่นในนี้เลยโบ,บมาบวกเก็บเถื่อเลยจังหวะนี้ก็มีแต่พิมพ์ร้ายเลยทุกคนบอลเลยมาเกมนี้ลินจนมาเข่าสามสิบป้ายนาทีทุกคนแม่งเกิรเราก็เคลียร์คลิปจนหัวสิแตกเลยสำหรับเราโบกิฟ์เราตัวใหญ่เกินมาส่วนเลดเกมจังหวะนี้เราก็ว่าอ้าวเปล่าก่อนอีกอ้าวเดี๋ยวมาเบิร์นดูกันทุกคนจังหวะนี้อ่าวเคลียร์คลิปจนสิไต้ไน,ววนะทุกคนเล่นขึ้นแล้วลงคลิปนักรบมาแบบ ข้อมันนะทุกคนถูกไป2-3บาทจึงแตะทุกคนเพราะว่าคลิปเลสเกมช่วงอสามสิบบีเอ๋ทุกคนเออทุยสามสิบปลายนาทีกว่าๆเลยทุกคนจังหวะนี้เอ้าเดี๋ยวมาหลอดีจามด้วยกันขอเอาบัากินจังหวะนี้เครื่องเล่ากับมาแหละเอ่าเดี๋ยวบิดสเกิร์เลยจังหวะนี้นะทุกคนเนาะมาเบิรงน้ำกันไอคิวแล้วก็ย่ืนหันคัดเอาจนได้ทุกคนคัดเอาจนได้จะคืออยู่ในพิมพ์แหละเอามาจังหวะนี้ใส่กันสองสามบาท ่ะเยาสือก็ตายเกินมาก่อนอ๋อถูกไปบาทหนึ่งจังหวะนี้ได้อุ้ยสตันไปอีกเล้ว่านี่โอ้โหเรียบร้อยเกิดขึ้นมาจังหวะนี้ได้อ๋อใส่กันอืเหลียบร้อยเลยทุกคนแมงเกินสลับคิวกับสามคิวคือเก่าในหลายทุกคนในสามคิวตัวสามคิวแต่ว่าถาวรแล้วเอามาตลอดนี่เข้ากันชนะได้หลายกว่าเฮ้ยเข้ากันเข้ากันนาจะได้หลายคิวกว่านี้นะทุกคนน่าสุดท้ายเลยกับป้อมแต่เชียร์คิบโบวายอะไรนะทุกคนน้องมันเกินอะลี คลิปส่วนเลเกมเลยเอา้าสุดท้ายกัสิโจ้ต้องเท่จน,นีทุกคนทุกคนคิดว่ามันเป็นแนวใดสำหรับเกมนี้ลินกับเจนหนึ่งอ่าทุกคนคิดแนวใดกัสามารถบินมาได้ยนะทุกคนสำหรับสกอร์กับซ้ำๆทุกคนอ่าทุกคนก็นาเจ้าเขาใจแหละกัฮหูด,ดีแหละว่าเกมนี้มันเป็นจะได้แหละกัลินอยู่ในเกมอ่าในตาน,นี่นี่มันเป็นแนวใดนะทุกคนทุกคนก็นาเจ้าเขาใจดีทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้บายบายทุกคนอย่าลืมกดติดตามสองยูทูบ